คลิปนี้น้องจะมารีวิวชาทั้ง 6 ตัวที่ CHICHA San Chen วิธีสั่งยังไงให้อร่อยปังมาดูกันวันนี้นะคะ
พร้อม และ
น้องก็พาทุกคนมาที่ CHICHA San Chen สาขาใหม่ B1 เวลาสินธรร้านนี้เป็นร้านชาที่ดังมากๆจากไต้หวัน base ชาให้เลือกกว่า
ชั้น รัน มี
6 ชนิดเป็นที่แรกในโลกที่ใช้เครื่องชงชาแบบ
และ
Teapresso
สกัด
ชาออกมาสดๆ แก้วต่อแก้ววันนี้นะคะ
แล้ว
น้องก็จัดเต็มมากค่ะ สั่งชาทุกตัวที่มีในร้านมาเลยแรก
แก้ว
Green Tea Passion Fruit จริงๆ
จริง
base ชาเขียวเนี่ยเป็นชาที่จับคู่ได้หลายแบบตัวชาเนี่ยมีกลิ่นหอมของมะลิแนะนำจับคู่กับ
เพราะ น้อง
Passion Fruit สดชื่นมากๆตัวที่
ชา
2 คือ Osmanthus Oolong Tea หรือว่าชาหอมหมื่นลี้ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์แนะนำกินคู่กับน้ำผึ้งคือดีมากๆที่
หรือ ตัว นัก ตัว
3 High Mountain เป่าจง Tea ตัวนี้ต้องปลูกที่ระยะความสูง
ชา
1,000 เมตรขึ้นไป
แนะนำ
ผสมกับมะนาวจากผิงตงประเทศไต้หวันด้วยมูสนุ่มๆเป็นเมนู
ท็อป กลาย
creamy lemon tart ที่ดีงามสุดๆที่
ตัว
4 Bubble Milk Tea นี้จะเป็น
ตัว
base ชาดำหรือว่า Black Tea ชาคั่วเข้มที่มีรสชาติกลมกล่อมกับครีมนมนัวๆแล้วก็ไข่มุกหนุบหนับต่อกันที่
จะเป็น พร้อม ไป
Cassia Black Tea การนำเมล็ดแคสเซียและชาดำเนี่ยมาคั่วให้เข้ากันเกิดกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ตัวนี้เนี่ยจะมีแค่ที่
เป็น จน ชา
CHICHA San Chen เท่านั้นนะด้วยมูสนุ่มละมุนคือดีมากท้ายด้วยต้งติ่งอูหลง
ท็อป ปิด
Tea ชาคั่วเข้มที่มีกลิ่นหอมของเตาถ่านนี้เนี่ยน้องแนะนำกินแบบ
เป็น ตัว
tea latte นะคะ คือใส่นมสดรสชาติเข้มข้นของชาเน้นๆจริงป้าทั้ง
ได้ เอา
6 แก้วนี้อร่อยหมดเลยเลือกยากมากว่าชอบตัวไหนที่สุดท้ายขอโหวต
สุด
Bubble Milk Tea เป็น number one เข้มข้นมากันได้นะคะ
หอมนัว แวะ
CHICHA San Chen สาขาใหม่ B1 เวลาสินธรวิลเลจค่ะ
ชั้น